็กก็กลับมาที่ร้านซ่อมรองเท้าตามเดิม ตอนนั้นเองลัดโลก็มาหา เขาโกรธมากที่ถามแม็กว่าหายหัวไปไหนมาหลายวัน ตนเองรอจะเอารองเท้าคืนอยู่ ที่แท้วันนั้นเขามีธุระเลยมารับไม่ได้ พอมาวันหลังแม็กก็ไม่อยู่เสียที แม็กบอกว่าไปจัดงานศพ แต่ลัดโลก็ยังไม่ยอมเลิกรา ซ้ำยังพูดจาดูถูกแม่ของแม็ก คราวนี้แม็กที่ปกติขี้กลัวก็เริ่มโมโห อ้างว่าลัดโลไม่มีใบเสร็จ เลยปฏิเสธที่จะคืนรองเท้าให้ ลัดโลจึงได้แต่ขู่ว่าจะกลับมาอีก ลัดโลเป็นคนรวย ตอนมาที่ร้านก็ทำตัวหยิ่งยโสมาก แม็กนึกถึงที่เขาเคยพูดว่านาฬิกาที่ใส่อยู่เรือนเดียว ก็ขายได้เงินพอซื้อร้านรองเท้าได้3ร้าน และที่บ้านยังมีนาฬิกาแบบนี้อีกเป็นเซ็ต ตอนนี้แม่เพิ่งเสีย แม็กกำลังต้องการเงินซื้อที่ฝังศพ เขาจึงตัดสินใจเล่นงานลัดโล แม็กแปลงร่างเป็นคนต่างๆ คอยแอบตามหลังลัดโล หวังจะหาโอกาสฉกฉวยเงินสักก้อน แต่กลับไม่รู้ตัวว่า เขาเพิ่งค้นพบว่าลัดโลเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลที่รวยขึ้นมาจากการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด ในเมื่อเงินของเขาก็ไม่ได้สะอาด แม็กยิ่งไม่รู้สึกผิดที่จะทำแบบนี้